โหลโหลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yamatum Channel นะฮะวันนี้เราจะมาแต่งรถคันนี้กันนะครับ คือรถคันนี้มันคล้ายฮายาบุสะมากเลย นี่อยากจะมาแต่ง คือเสียงก็แบบสุดยอดอะ เนี่ย ฟังเสียงดิ โอ้โหมัน อย่างแรงอะ เวลาก็ บินไปแล้วเอือ คิดดูเสือยังต้องวิ่งหนีอ่ะ เสือยังกลัว เหือเหือ ลงเขาอย่างนี้ได้ด้วยวะ โอเคครับเดี๋ยว <laughs> เราจะไป แต่งรถกันนะครับ <laughs> นะ จริงๆเลยแถวนี้มีที่แต่งรถปะวะมันต้องมีเดอยู่ร้านไหนวะเนี่ย อยู่แถวๆนี้แหละ นี่ วาร์ปไปเลย เพื่อความ ว่องไว นี่เปิดรอเลย โอเคพี่ armor เต็มที่เบรกเต็มที่ Energy แรงสุดฮอนไม่เอา ไฟซีนอน อะไรอีก แพด ลักซูรี่โอเคมาดูสีกันครับว่าเราจะเลือก สีอะไรได้บ้าง เอาสีอะไรดีวะ อยากได้สีแป๊ดๆไว้แต่สีฟ้าก็โอเคนะ น้ำเงิน เขียว อ้อหลักโลก เหลือง ชมพู แดง เฮ้ยเอาสีแดงดีกว่า secondary แดงปน อ๋อ แดงดำ ผมว่าแดงดำดีกว่าวะ หรือเอาไงดีจริงๆแดงขาวก็จะเป็นรถแนว รู้จัก Honda อะไรวะ คือรถรุ่นเก่าอ่ะรถรุ่นเก่าอ่ะเขาจะเน้นลายนี้ครับแดงขาวนะครับ แล้วก็แม็กสีขาวเนี่ยส่วนใหญ่รถสมัยก่อนจะเป็นแบบประมาณนี้ฮะลายแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งผมก็ทันขี่อยู่ NSR เอาไงดี ตัดอะไรดีวะเนี่ยจริงๆตัดเขียวก็ได้นะสีแดงเป็นสีตรงข้ามกับสีเขียวนะครับลองไปเซิร์ชดูนะ สีตรงข้ามนะครับ แต่ว่าไม่สวยอะ เอาแบบนี้แล้วกัน นะ แล้วแต่ครับว่าใครจะแต่งยังไงแต่นี่ผมแต่งแบบ ที่ผมชอบนะฮะ คือผมชอบแบบเนี้ย แม็กแบบไหนดีเอาแบบนี้แล้วกันเราไม่เรื่องมากหรอกครับ จะไปเรื่องมากเลยนะมันไม่ดี
Now that's a custom job.
แม็กดำอยู่แล้ว เฮ้ยแต่งได้แค่นี้ว่ะ จริงๆอย่าเอากระจกออกมากเลยถ้าเอากระจกออกมันจะซิ่งกว่านี้อีกนะ ไม่เป็นไร กด E repair
Here for the magic touch?
โอ้ไม่เอาแล้วไปแล้ว
See you next time. Hey, I got other customers, you know.
โอเคเพื่อนเดี๋ยวเรา มาอุดหนุนนายใหม่เฮ้ย
Get out of the road, you stupid beast!
เรียบร้อย เอ้เราจะกดหลบทางซ้ายเราไปกดขวาเฉยเลยนะ จริงๆเลยเราเนี่ย วันแล้วก็ยิงเลยเล่นสักหน่อยดิ รู้สึกว่ายังไม่ได้ยิงอะไรเลย ฮ่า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  ตุ้ม และนี่ก็คือรถที่เราแต่งมานะฮะ ชื่อรถว่าอะไรเดี๋ยวดูก่อน โอ้ไปอ่านกันเอาเองนะฮะ นี่โอ้ยใครยิงกูวะ ชิบหายแล้ว ยิงใช่ไหมยิงใช่ไหม นี่ ยิงหัวเลยอู้ แซนคิง เดี๋ยวขอไปดูแซนคิงกันฮะ ไปไหนๆก็ลองรถด้วย โหโดนยิงด้วยเรา มันยิงแม่นไปเปล่าวะ นี่ยิงเล่นยิงเล่น นี่แซนคิงครับแซนคิง ดูแซนคิงซะก่อนใหญ่ไหม แน่นอน นี่เพิ่มความเร็วให้แซนคิง ยิงยางเลยยิงยางเลยยิงยาง การหยุดรถที่ดีที่สุดคือการยิงยางนะฮะ มันจะวิ่งต่อไม่ได้ ถ้าวิ่งต่อได้ก็คือ วิ่งได้ไม่ไกลอ่ะ ถ้าทำความเร็วได้แค่นี้ ไปช่วย <laughs> แค่นี้แหละสบายแล้ว จากนั้นเราก็โยนระเบิดนะเข้าไปที่รถ ไม่โยนแรงไปหน่อยวะ <laughs> อุ้ยเจอแซนคิงอีกคันแล้ว เปลี่ยนระเบิดเป็นแบบนี้ดีกว่า นี่ โอ้โหบาลกึกบาลกัก ตูม เฮ้ย มันเอาเรื่องว่ะ
You gotta stop that guy! He jacked all my money!
เราต้อง ทำลายพวกนี้ครับ นี่ชนประตูหักเลยเป็นไงล่ะ ยังชนประตูหักแล้วยังไม่ลงมาอีก นี่ยิงยางเลยยิงยางเลย นี่ ยิง ยิง ใครมาอีก มาอีกใช่ไหม <laughs> จบข่าว ไปลองรถกันดีกว่าฮะ เราเสียเวลามามากพอแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นเรือนจำป่าวะ อ๋อ ตรงนี้เรือนจำฮะ นึกว่าเป็นไอ้นั้น นึกว่าเป็นไอ้ค่ายทหาร นี่แล้วก็มาลองรถกันถนนตรงนี้เลย โอ้โห คือรถแรงมากอะ นี่คือภาพในมุมมองบุคคลที่หนึ่ง เป็นไงครับ แรงสุดๆ โอ้โห โอ้โห เป็นไงล่ะ เขาถึงบอกว่าอย่าขับรถซิ่งบนถนน มันจะชนแบบนี้นี่แหละ มึงก็เกรงใจกูบ้างก็ได้ โอ้โห เหยียบซ้ำอีก โอ้โห อือหือ เป็นไงล่ะ แรงเกิน แรงเกิน มือมองฟ้าเลย เป็นไง เอาใหม่ เอาใหม่ คือแรงจัดอะ อุ้ย หลบ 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 อื้อหือ จะเร็วเกินไปแล้วฮะ ขอไปวิ่งตรงนี้ดิ เฮ้ย เขาห้ามเข้าป่าวะ ไม่เลย เข้ามาแล้ว ชวบ โอ้โห ฟังเสียงซะก่อน แน่นอนจริง นี่ โอ้โห วิธีข้ามรั้วที่สุดยอดจริง ใครอยากเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ เป็นวิธีการข้ามรั้วที่ <laughs> แน่นอนจริงอะ นี่ รถไฟจะไปโคราช ตดดังปาดอยู่ใน GTA ยังไม่มีรถไฟมา มันจะทำความเร็วได้ไม่เยอะว่ะถ้าวิ่งบนเนี้ย วู้ เอ้ โอ้โห เราวิ่งอันตรายมากเลยแบบเนี้ย
You got lucky, buddy.
โอ้โห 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 ของจริงคงไม่มีใครกล้าขับแบบเนี้ย โอ้โห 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 มันเยอะมาก อือหือ มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้โห ว้าว ให้ตายเถอะ เยอะจริงๆ อือหือ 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 โอ้โห โอ้โห เสียวไส้ โอ้โห นี่เป็นการลองรถที่
Look out!
หวาดเสียวที่สุดเลยนะครับ โอ้โหแรงมากรถเรา อุ้ย เสียวอ่ะ นี่เบรกเบรก โอเคครับนี่ก็คือรถที่เราแต่งมานะครับเป็นการ <laughs> ลองรถของเรานะครับโอ้แน่นอนจริงครับคันนี้ ไปหาที่ถ่ายรูปปกสวยๆก่อน นี่แหละสวยละ เอารูปนี่แหละทำปก เละเลย โอเคครับสำหรับ GTA 5 วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันให้ด้วยนะครับ ชอบมากก็กด Subscribe กันไปเลย จะได้ดูตอน <laughs> จะได้ดูตอนต่อไปนะครับซึ่งจะมีตอนต่อไปไม่ได้ล้มเยอะจังเลยเนี่ย รถก็เยอะจริงๆขอสักทีดิ ยิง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  ยิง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 เอ้ยมีคนขับรถเหมือนเราด้วยโอ้สุดยอด แต่ไม่เป็นไรเราไปละ <laughs> ยกล้อทีไรล้มบ่อยมากเลยฮะโอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย โอ้โหมันจะแรงเกินไปแล้ว